เทวดาประจำตน มนุษย์ผู้มีจิตใจประเสริฐ ย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ด้วยเป็นคนมีเมตตา มีศีล มีคุณธรรมประจำตน จึงมีปวงญาติเทวดาเป็นอันมากในชั้นภูมิต่างๆ ที่ระลึกนึกถึงด้วยรักและผูกพันอยู่เป็นอันมาก เธอที่เป็นคนดีมากเท่าไหร่ เธอจึงมีเทวดารักษาประจำตนมากกว่าเพื่อนในเฟซของเธอ มนุษย์มีศีล มีธรรม มีภาวนา ย่อมมีภูมิจิตอันละเอียดประณีต จิตย่อมแผ่ถึงอย่างลงไปในภูมิเทพเจ้าและเทวดาทั้งหลาย ทั้งมีปวงญาติเทวดาและกัลยาณมิตรเทวดาเป็นอันมาก เธอจึงมีเทวดาประจำตน เทวดารักษาตน เต็มประมาณเพื่อนในเฟซของเธอ ล้นไปข้างนอก ผู้ติดตามของเธอ มาเยี่ยมมามองนับไม่ถ้วน มนุษย์พรหม เธอผู้เจริญด้วยกรรมฐานเมตตาภาวนา เธอผู้มีใจอันละเอียดประณีตมาก เธอผู้เข้าถึงฌานสมาบัติ เธอผู้ประกอบด้วยจาคะเสียสละเป็นผู้ให้ด้วยใจ เธอผู้มีจิตใจยิ่งใหญ่ มีจิตแผ่ไพศาล มีจิตอ่อน มีกายวจี มโนสุจริต มีธรรมอันงดงาม เธอผู้กำราบกิเลสให้เบาบางลงได้ เธอผู้โกรธน้อย โลภน้อย หลงน้อย เธอผู้พรั่งพร้อมด้วยใจสะอาดบริสุทธิ์ เธอผู้มีใจบุญอันยิ่ง ตั้งมั่นในสติอุเบกขาธรรม มนุษย์ผู้นั้นย่อมมีเทพเจ้ารักษา ทั้งให้คตินิมิตเตือนใจ ทั้งอยู่ในข่ายพยานของเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งเต็มไปด้วยเทวปัญญารักษา เทพเจ้ามหาการุณดูแล เป็นผู้สถิตอยู่ในใจ มหาราชาเทวดา ผู้เป็นใหญ่ทั่วทุกชั้นฟ้า เป็นผู้ได้รับการยกย่องสรรเสริญ เปรียบเทียบ ยกขึ้นให้เทวดาทั้งหลายเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ทั้งมีเทวดาอันเป็นปวงญาติทั่วทุกชั้นสุคติภพ จึงมีเทวดาพรหมประจำตนประมาณนับไม่ถ้วน กดไลค์ กดแชร์ บ่งบอกต่อกัน ด้วยความชื่นชม มนุษย์โพธิบำเพ็ญ ผู้มีจิตตั้งยังถึงสัมมาสัมโพธิญาณ เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นเครื่องจองจำ เนื่องด้วยการบำเพ็ญเพียรสร้างบารมีมาเป็นอเนกชาติ จึงมีสิ่งผูกพันเป็นอันมาก ตามมาจากอดีตกาลที่นับไม่ถ้วน มนุษย์ผู้มีใจของโพธิสัตว์ เพื่อยังเป็นร่มโพให้สรรพสัตว์ได้อยู่เย็นเป็นสุข จึงมีเทพเจ้ารักษานับไม่ถ้วน เทพเจ้าดูแลมากมาย ทั้งให้คติให้กำลังใจในยามทุกข์ ในยามท้อ ทั้งสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดแรงบันดาลใจ ให้ข้อคิด คตินิมิต ดลใจให้พบสิ่งงดงาม มนุษย์ผู้ไม่คิดโด่งดัง ไม่หวังชื่อเสียง ลาภยศ สุขสรรเสริญ ผู้ทำมิได้หวังผล ปิดทองหลังพระประติมา ในโลกเหมือนเห็นเธอเป็นคนธรรมดาเท่านั้น แต่ในโลกของสุคติภพภูมิ เธอกลับเป็นผู้สูงส่ง มีชื่อเสียงล่ำลือเอ่ยถึง ยกย่องทุกความคิด สาธุอนุโมทนาทุกคำพูด สรรเสริญสดุดี ทุกๆการกระทำที่ยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือ ทั้งเป็นเยี่ยงอย่างในอธิษฐานจิตของเหล่าเทพเจ้าและเทวดา ทั้งมีปวงญาติเทวดาเป็นอันมากในกาลเวลา เธอจึงมีเทวดาประจำตน ประมาณจนนับไม่ได้ ทั้งในโลกนี้ ดาราจักรนี้ จักรวาลนี้ มิติภพภูมิอื่นๆ ทั้งที่โลกนี้ และโลกอื่นๆในจักรวาล โดยอาจารย์ชัชวาล เพ็งวัฒนะ